สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์วันนี้ก็ ส่งมอบรถคันนี้นะคะ ตัวนี้สเปคก็เป็นหัวเมกาแคปเครื่อง JO แปด อี นะคะคัสซีนอกมา ทำเป็นสีชมพูม่วงนะคะ ก็ลูกค้าสั่งแต่ง ตามที่เห็นเลยนะคะคันนี้ไปอยู่ไม่ไกลนะคะ ไปอยู่สุรินทร์นะคะปราสาท อำเภอปราสาทสุรินทร์นะคะ ความยาวกระบะก็สามเมตรหกสิบ ตัวนี้เป็นฝาฝาข้างสามเมตรนะคะทำระแนงสามไม้ เล่นลายขาวดำนะคะคันนี้ไม่เล่นลายฉูดฉาดนะ ตอนนี้เขากำลังฮิตลายขาวดำ คันนี้ฝาท้ายฝาท้ายคือเปิดได้เฉพาะปากนกแก้วนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่บานพับตัวนี้คือเปิดได้จะตอนยกดำเท่านั้น ลูกค้าสั่งนะคะ ทำตามลูกค้าสั่งสีสวยนะคะสีม่วง ม่วงชมพูเล่นลายขาวดำ รู้สึกว่ากระบะจะม่วงกว่าหัวนิดนึงนะชมพู หัวจะเป็นชมพูมากกว่า ก็คันนี้ก็เจอกันได้ที่อำเภอปราสาทสุรินทร์นะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหา แปด อี นะคะเข้าใหม่มาเมื่อวาน เป็นหัวสีน้ำเงินถ้าดูคลิปก็จะเห็นเนาะ ก็มาดูตัวจริงได้ที่อู่นะคะสั่งสั่งได้มาดูตัวจริงแล้วก็จับจองและสั่งสเปคตามใจลูกค้าได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ก็พร้อมออกเดินทางนะคะเจอกันได้ที่อำเภอ ปราสาทนะคะจังหวัดสุรินทร์จังหวัดเดียวกัน กับแม่ค้าเลยนะคะ ออกเดินทางแล้วค่ะเจอกันได้ที่ปราสาทสุรินทร์นะคะอำเภอปราสาท ส่วนคลิปนี้ก็พากันชมเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ